ค่ะขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพวันนี้เจ้าภาพเพิ่นได้สั่งนำกระทำบุญกฐินตัวนะคะได้พลาอานิสงส์ได้ได้ก็แล้วกันเนาะ วันนี้มาสวยค่ะเพราะว่าคนสวยเนาะ เลี้ยวจังหวะ ฟังตอนท้ายรายการสถาเสือ อานิสงส์ สถาได้ลายเหลือสร้าง กฐินครั้ง นี้ดีแท้แม่นแน่นอน ไหลทุกคนยามเมื่อไตไปนอพอนอ ขึ้นสวรรค์ขันไหล เกิดในเมืองฟ้า เกิดสนาให้สุขจริงหรือว่าได้สิบกับพลามัชชิมัสถาตามตำราเก่าอ้าง ว่างไว้แบบแผน ส่วนจุลกฐินยังเน้นแฟนเพิ่นมาได้สาวกาบ ตามสดับเรียนมาวิสาขาเป็นเขา ส่วนมหากฐินนั่นละเป็นกกเก่ามหาเศรษฐีใหญ่ เจ็ดสิบห้าบ้าใบกับนั้นหักมากมาย เลิศกว่าเขาทั้งค่ายคนเฮาจังได้เอาเป็นตัวอย่าง เฮ็ดกฐินก็ สร้างน้ำอ่างว่ามาหา คนนั้นล่ะอยากมีตามีหน้าเหลือสาเสียงสา ประกาศโฆษณาวิทยุเป่าโป่งให้เสียงโป่งดงดัง กองบุญตั้งวังไอโลกสรรเสริญ โม ผู้มาทานเงิน เพราะโมน้ำโดย ขอบคุณน้องไส้จ้า โอ้ยคือได้ซ่องแดงจึงคืองามแท้ <laughs> มีอ้อยกล้วยผู้ยามากุรีเบี่ยงมากมีอำพอม เฮาสารได้ ว่าเครื่องโอม ผู้พันโปมาพอมามอง ผู้ทลายพาโล ร้อยพันพงมอง ญาติพี่น้องไกลไกลลังอธิษฐานนึกตั้งยกมือน้อมใส่หัว ทุกบ่มัวคนละบาทละสอง ท่านตามใจเจ้าของนั่นละนอนอทาน กลุ่มชาวบ้านมาโมทนาท่านสุดแท้เดียวแต่ ขอว่าบุญน้ำแม่ทุละเล็กละน้อ อยกุศลได้รอกสำทาน ฝูงชาวบ้านทันผู้หาผู้สิบ ปรารถนาพรดิบสมมุติเอาใจเจ้าเว้าเป็นกับคือเว้าความมาเอานั่นจังแมน เฮ็ดตามแบบตามแผน มันบ่แม่นจังสั้นผู้ฟังให้หินตรอง เพราะฉะนั้นขอให้ญาติพี่น้องควรคิดอ่านลำลึก ปรารถนาสมนึกชาติสิมีภายหน้า แม่นจังใดก็ได้ขึ้นสันฟ้าน้ำสถายาปอผู้เพิ่นบุญเอาน้อ เฮาผู้ใดโห ง ลำลองแม่นโหแสว เบิ่งคาดแถวแล้วแต่ผลทาน ผู้พ่อโอกก็เป็นบริวาร แห่แหนแผ่นตั้ง สุขสมบังเนื่องจากจิตใจตั้งวิภานังมุมปัง คือสุขอสุขัง บุญญะสมตัง สีพระเจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเถิงห้อง แม่ละบอนบน โอ้ยฮะได้น้อง โอ้ ย โอ้ยนั่น เอาบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกบ่ได้แหกออกใดคือไม่ว่าพากลาง เพราะฉะนั้นแล้ว เออเฮาสร้างน้ำกระทำบุญผู้ใดทำผู้ใดใดผู้ใดดีผู้ใดเฮ็ดมันก็ได้ เออเพราะฉะนั้นมื้อนี้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเฮาเพิ่นได้สร้างน้ำกระทำบุญเฮ็ดบุญ เออกฐินอันยิ่งใหญ่มื้อนี้ก็ขอให้ ได้บายรุ่นลุนบุญหลายๆนำกันเด้อพี่น้องผู้มาพร้อมมาโม่ก็ได้เนาะ สวดสวดเป็นเกียรติให้เจ้าภาพเลยค่ะ คือสิมีแต่เจ้าภาพเนาะค่ะอยู่